อ่าจากภาคที่แล้วที่เราค้างกันไว้ตรงนี้ครับ อ้าวทำไมตอนกลางคืนแล้ววะ เฮ้ย อ้าว เมื่อตอนนั้นยังเช้าอยู่เลย What the fuck เดี๋ยว สักครู่อะกินไก่อยู่ อืม อร่อย ฮัลโหล อ๋อ เนี่ยจะเช้าแล้ว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งมานะผีอะกินไก่อยู่เฮ้ย อ่า เช้าแล้ว จะค่อยๆเดินดีกว่า กินไก่ เดี๋ยวเกิดผีมานี่แบบหืมไก่ขว้างไก่ทิ้งเลย โอเค หมดไปแล้วชิ้นหนึ่ง ใช้กล้องเลยไหม What the กด F เพื่ออะไรอะ อ๋อ สามารถเปลี่ยนได้อะ เออ ใช้กล้องไปก่อน เอ้ย ใช้โทรศัพท์ดีกว่า โอ้ เช้าแล้วฮะ เยี่ยม ได้กลับบ้านแล้วเว้ย <coughs> เฮ้ย เฮ้ย ฮะ หมู่บ้านเหรอเนี่ย สวัสดีครับ อ๋อ เราเข้ามาในหมู่ เฮ้ย นี่เราตายไปแล้วเหรอเนี่ย สวัสดีครับ สวัสดีครับ หืม เกิดอะไรขึ้นเรามาที่ไหนอะ This candle again เทียนเหรอ เกี่ยวอะไรกับเทียนนะ สีฟ้าๆแบบนี้มีอะไร มีของดีอะไรให้เก็บไหม แล้วข้างบนด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ เราต้องใช้กล้องเหรอ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ดูไม่น่าใช่ผีนะแบบเนี้ย อุ้ยแมว เมียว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  เมียวเมียวเมียว อ้าวไปไม่ได้เหรอ เฮ้ยเราไปไหนอะ ไอ้ แล้วไอ้ซูเปอร์แมนนี่ใครอะ บินอยู่ได้ ดิกองยัดแม่ง ไม่ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ โอ้ยเสียงดัง อืม ทางนี้อะไรเอ่ย ปั้นอาเบะเหรอ อืม น่าสนใจอะปริศนาเริ่มมีปริศนาเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะฮะ DreadOut ทำไมเกี่ยวอะไรกับเทียนวะ ฮะ เกี่ยวอะไรกับเทียน มีอะไรวะเนี่ย คือ ถ้าเป็นเวอร์ชัน demo นี่เราต้องกดถ่ายเอากดถ่ายเทียนให้เทียนมันดับนะฮะแต่นี้ผมไม่รู้อะ เทียนพวกนี้อีกแล้ว คือให้ทำอะไรก็บอกมาดีๆเถอะนะครับ ให้กูทำอะไร ไม่มีอะไรน่าแปลกอะ คือยังไงวะ <coughs> งงแป๊บ สวัสดีครับ ใครอยู่ไหมครับ เดินไปเดินมาแถวนี้มีอะไรเอ่ย เฮ้ย เฮ้ย มีดครับ เจอมีดฮะ อ้าวเทียนนี้จุดอยู่ดับได้ไหม ดับดับดีวะ อ้าวเทียนดับแล้ว มีอะไรหรือเปล่า เราได้เก็บมีดมา ทำอะไรได้วะ ไม่รู้ดิ เราดับเทียนไปแล้วอ่ะเราทำอะไรต่อ บอกว่าดับแล้วจะมีอะไรจุดขึ้นมา อ่าเนี่ยจุดแล้วอันหนึ่ง ดับไป ควรดับหรือควรจุดกันแน่ ผมว่าอันนี้ต้องจุดฮะ หรือว่าเราต้องดับอันอื่นเพื่อให้ไอ้ตรงนี้มันมาจุดขึ้นกันแน่ ลองดูแล้วกันนะ อ๋อ ผมคิดแล้วอะ น่าจะต้องถ่ายเนี่ย มันเป็นรูปคนแล้วก็รูปงูตรงนี้รูปปั้นแล้วตรงนั้นก็เป็นรูปปีกนะ เราลองเอามาซ้อนกันดูว่าจะเป็นไง เฮ้ย ได้ยังวะ อ๋อ เหมือนคนโดนงูรัดใช่ป่ะ อุ้ย ตกใจ อืม เล่นตะกุสะดุ้งเลย แท้เทียนดับไปอีกอันหนึ่งแล้วอะ แม่งเล่นสะกุสะดุ้งเลย เนี่ยที่เราถ่าย รูปคนโดนงูพันนะฮะ โอเคฮะ น่าจะใกล้แก้ปริศนาได้แล้วนะ <coughs> โอ้ย คิดกันอยู่ตั้งนาน เราน่าจะต้องจุดเทียนให้ครบนะฮะ อันนี้เทียนจุดมาสองอันแล้วฮะ เหลืออีกอันเดียว ซึ่งคำถามคือที่ไหนอะ เราต้องไปที่ไหนอีกอันเดียวสุดท้ายเนี่ย สามารถดับได้ ลองดูกันดีกว่า ว่าต้อง ไปยังไงที่ไหน อืม หรือว่าต้องถ่ายรูป คือเราต้องก่อนอื่นเราต้องหาเทียนให้เจอก่อน ตรงนี้ไปได้เปล่า อ๋อก็ทางเดิมอีก ทางนี้มีป่ะ ทางที่น้องเหมียวอยู่ไปได้ยังวะ ไปไม่ได้เหรอ เฮ้ย หรือว่าเรา เราต้องอ้อมหรือเปล่าฮะ ว่ามันก็น่าจะเป็นทางเดียวดิ กล้องนี่ซูมได้นะ เราต้องอ้อม ลองหาทางอ้อมดูฮะ ถ้าเป็นผมผมจะตากายขึ้นตรงนี้เลยนะเนี่ย เฮ้ย ไปไม่ได้ เฮ้ย ถ้าผมต้องไปทางไหนอะ คิดแป๊บ เฮ้ย ขวาง อย่าขวางเลยวะ จะลองหาทางอ้อมดูแถวๆนี้นะฮะ หวังว่าเกมมันคงจะไม่ใจร้ายให้เราอ้อมไกลขนาดนั้น ไม่รู้ว่าต้องไปดูอะ เออ ทางเก่าเราไปไม่ได้อะ เออ ผมว่าแสงสีฟ้าหมายถึงว่าแถวนั้นมีปริศนาหรือของที่น่าสนใจอยู่ หรือว่าเราต้องต้องลองมาถ่ายจากมุมนี้ดูวะ ยังไงอะ อืม คิดแป๊บ จะถ่ายมันยังไงดีวะ มันมอง รู้สึกว่ามันจะมองตามเราเนี่ย มาอยู่ข้างหลังแล้วถ่ายมันจะมีอะไรอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ย เสียงอะไรวะ เอ้ย ทำไงดีวะ งงแป๊บ ผมว่ามันต้องเกี่ยวกับไอ้ทางน้องเหมียวแน่ๆอะ แต่ว่าเราไปไม่ได้ อุ้ย กิ่งไม้ ก็ไปได้ไม่ใช่หรอ จะไปอะ น้องเหมียวอะ น้องเหมียวไปได้ไงอะ เอ๊ะ น้องเหมียว เนี่ยมาแล้ว ออกมาแล้ว เหมียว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  น้องเหมียวไปได้ เราก็ต้องไปได้ดิ สวัสดีเหมียว เหมียว จะไปอะเหมียว แต่ว่า มันไม่ให้ไปอะ โธ่ เอาไงดีวะ แค่ใบไม้โง่ๆแค่นี้ เฮ้อ เอา อ๋อ เราสามารถกดแฟลชอย่างเดียวได้ แล้วมันทำลายต้นไม้ได้เหรอ โห แล้วก็ไม่บอกไอ้เวร คิดอยู่ตั้งนาน fuck you ตรงเนี้ยทำได้ป่ะ อ้าว ไม่ได้เหรอ อ๋อเนี่ย อุ้ย พ่อ ตกใจ ไปแล้ว สวัสดีครับ เอาไอ้ข้างบนไม่อยู่แล้วเหรอ เราต้องทำไงอะ เสียงอะไรวะ อุ้ย โอ้ มีทางโผล่มาด้วย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว <laughs> ทำใจก่อน เสียงแม่งอย่างน่ากลัวเลยอะ หืม สุสานชัดๆฮะ ลุยก็ลุยวะ ที่กลัวเนี่ย อ้าว ทำไมเสียงมันเงียบแปลกๆ เสียงเพลง ว่า อุ้ย ไม่น่าบ่นว่าเสียงเงียบเลย แม่งมาแล้ว อุ้ย ท้ายอะไร อะไรวะ นางไม้เหรอ อุ้ย ชิบหายแล้ว เชี่ย เชี่ยเอ้ย อุ้ย กลายเป็นเปรตนะ เปรตมือเดียว มาแล้ว เจอเปรต เปรตเอ้ย อุ้ย กระโดดเป็นกบเลย อุ้ย แผ่นดินยุบฮะ สวยแล้ว แม่ง เสียงตดแล้ว มาถึงเจอเสียงตดแล้ว นี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่ได้แดก ไม่ได้แดก วิ่ง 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 ยา อุ้ย ไม่ได้แดก นี่ เป็นไง เงิบ เงิบ เงิบไปดิ เงิบอะผีเงิบไปขนาดนี้ ใช้แม่งเลย เอา ตัวนี้มีจุดอ่อนอย่างชัดเจนนะ ก็คือตุ๊กตาของมันนะ มีตัวอะไรมาวะ อยู่ไหนวะ อุ้ย น้อง อย่า อย่าลุมหรือวะ อะไรวะ ผีกระโดดกบวะ เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา โอ้โห ไม่เอา กระเด้งไปอะ ไงอะ shotgun เวอร์ชันกล้องเว้ย เป่าแม่งเลย คือเป่าอะ shotgun เวอร์ชันกล้อง เป่าไปเลย <laughs> มาดูวะ ไอ้ผีโง่เว้ย โอ้โห แค่นี้ ผีคนเดียวยังฆ่าไม่ได้ กระจอกงอกง่อย กลับไปอยู่ในนรกไปไอ้เวร อุ้ย พ่อ เออถ่ายหน้า ง่ายแค่แฟดแค่นี้ทำสู้ได้กระจอกเปล่า อุ้ยอุ้ย วางศพ โอ้ย อุ้ย อะไรวะเนี่ย ผี อัศวินพม่าเหรอ ฆ่ายากเลยเว้ยเลย โอ้ย จะเยอะอะไรขนาดนี้ ใจเย็นวะ ตายกันบ้างเลยวะ ตายเป็นไหมเนี่ยเฮ้ย ตาย บอกให้ตายไงไม่เชื่อฟังเหรอเดี๋ยวตบเลยนะ ผู้หญิงหนักได้ไหมนะลินดา นี่ตายไปแล้วตัวนึง เฮีย นี่ร่วงไงร่วงร่วง ผ่านไป ผ่านไปอะ เดี๋ยวผมจะ three in one ให้ดูอ้าว in one นี่ร่วงร่วง เดี๋ยวตัวใหญ่มาแน่เลย มาแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย อุ้ย เอาหางมาฟาดอีก โอ้จะตายแล้ว อย่า จะตายแล้วดิจะตายแล้วดิ นี่เด่นเป็นไง ปีนตัวงอไปเลยแค่ผู้หญิงคนเดียวสู้ไม่ได้เอาเฮ้ยอย่าโกงเลย โอ้โดนบีบ เกิดขึ้น เสียงโอ้ อ้าว อ้าวเมื่อกี้ผมเจอหรือว่าต้องกดใหม่วะต้องรีบกดถ่ายอะ เอ้าไม่กดเหรอวะ งงฮะ ยืนงง กดเหรอวะ เดินกล้อง หรือว่าต้องซูมเข้าไปวะ โอเคผ่านแล้วฮะอยู่ดีๆมันก็ผ่านเองครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ผมกำลังงงอะเหมือนว่ามันจะเป็นบั๊กนะฮะ ตอนนี้ผ่านแล้วเย่ ผมไม่ได้กดเลยเลยฮะมันผ่านเอง เออ อะไรของมันก็ไม่รู้เกมแม่ง เหมือนว่า สร้างไม่เสร็จแล้วเป็นบั๊กบั๊กนะฮะ อู้ผีเปรต เฮ้ย ไอผีชุดแดงนางรำ อย่าบอกนะว่าไม่อุ้ย นั่นไง ถ่ายอะแปะ อย่า อืม ไอเวน สู้ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยหายไปไหนอะ ชอบวาร์ปอะ อย่าเว้ย แน่จริงโผล่มาดิ แค่ชุดแดงโง่ๆอุ้ยขอบจอแดงแล้ว ต้องมันต้องอยู่ใกล้ๆแน่ๆ โอ้นี่ศพใช่ไหมเนี่ย อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้ โอ้โดนอีกแล้ว โดนมันจูนสมองไป The Evil Within อย่านะ โอ้พื้นนี่ยุ่งมาก จากที่สู้กับไอ้ยักษ์ไททันนั้นไปได้ไอ้เปรตนั่นเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนอีกแล้ว อ้าวโดนหัวแล้วไม่ มันตาย เฉย โอ้ น่าโดน เอายังไม่ตายยังไม่ตายโอ้อืม อืมยังไม่ทันขาดคำอะตายเบย เอ๊ะจะสู้มันยังไงวะเนี่ย ไอ้บ้า ที่ผีคุยควยพวกนี้แม่ง หาเอ้ย ตื่นมาตรงนี้อีกแล้วไปวิ่ง ฮะ มีเสียงพูดน่ะ นี่ตายจริงหรือเป็น cutscene วะเนี่ย Only a little longer ว่า เป็น cutscene หรือว่าตายจริง ก็ไม่แน่ใจนะ อ้าว มาโผล่ที่อื่นนะ ไปทางไหนเนี่ย โอ้น่าจะไปทางนี้มั้ง สวัสดีครับ สวัสดีครับ มีใครไหมครับ โหไม่มืดจังวะ โคตรมืดเลย เราออกไปจากที่นี่ได้ยังไง อุ้ยต้นไผ่ เออ อุ้ย ผีเด็กชิบหายแล้ววิ่งวิ่ง มันมาแล้ววิ่งหนีเอาตัวรอดอุ้ยมีบ้านคนโอเคขอบจอแดงๆหายไปแล้ว อุ้ยเมื่อกี้เจอผีเด็กฮะน่ากลัวชิบหายเลย บ้านเรารอดแล้ว นี่อย่างกับ Corpse Party นะใครเคยดูบ้างอะ ฮัลโหล เฮ้ยมีเสียงคน ที่ไหนวะเนี่ย ใครร้องไห้ เฮ้ย cutscene นะ อุ้ย เฮ้ย ใครคุมโปงอะ ไม่น่าผีนะแบบเนี้ย ฟังจากเสียงวะ เอาเฮ้ย เพื่อนเรานี่ว่า เชลลี่
Linda!
นี่เจอเพื่อนแล้ว เย้
Where were you?
เรารอดแล้วฮะ เราไม่ต้องเล่นคนเดียวอีกแล้ว
Where are the others?
หรือเปล่า
Are you alone? Where's Ira? What about Donnie, Yayan, and Miss Siska?
โดนี่ตายห่าไปแล้ว เอออะไรวะ ตอนนี้มาอยู่ในห้องพยาบาลนะ กันสองคน ลินดากับเชลลี่นะ เฮ้ย อ้าว
Sally.
อ้าว เจอเพื่อนอีกคนแล้ว เจอพวกอีกคนแล้ว
Linda.
โอ้ อื้อหือท่าทางอาการหนักนะเนี่ย มิสซิสกา ช่วยซะหน่อยดีกว่า อ๋อเนี่ยเราช่วยมันพักเนี่ย
I'm okay.
โอเค
Lynn.
ลินเชล
Sal. It's not deep.
มันไม่ลึกมาก
I'm fine.
ฉันโอเค
Thank God.
อ๋อ หมายถึงแผลนะ แผลไม่ลึกมาก
But Ida,
ไอล่า
I, I don't know.
ฉันไม่รู้
I don't know what came over her.
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ
Lynn,
ลินอิล่าเพื่อนของ
Ira, your friend,
เธอ
you have to save her.
เราต้อง ปกป้องพวกเขา
I know she'll listen to you. I tried to hold her down, but she was too strong. We should have turned back at the bridge.
ฉันเหนื่อยที่จะสู้ ว่าเธอแข็งแกร่งเกินไป
This is my fault.
เราน่าจะกลับหันหลังกลับจากสะพาน นี่นี่เป็นความผิดของฉันเอง
Miss Siska,
ฮะ
please be all right.
อ๋อ เราคงต้องไปตามหาเพื่อนต่อนะฮะ โอเค สำหรับ part นี้ผมก็ขอพักไปก่อนนะครับ เจอใหม่ part หน้านะฮะ อย่าลืมกดไลค์ครับ subscribe เพื่อติดตาม part ต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ